สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านกลับมาพบกันใหม่กับการอ่านดวงตัวอย่างจากป้าเต้ค่ะ ท่านผู้นี้เมื่อผูกดวงวางลัคนาออกมาแล้วนะคะ จะมีลัคนาอยู่ที่ราศีกัน มีดาวอาทิตย์มากลุ่มลัคนา เขาบอกว่าทายศทายศักดิ์ทายอาทิตย์ใช่ไหมคะ ดังนั้นก็แปลว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่รักษาเกียรติของตัวเอง มียศมีศักดิ์ไปดูในนวางปรากฏว่าดาวอาทิตย์ก็ได้ตำแหน่งเกษตรอีกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของ การถือเนื้อถือตัว ถือยศถือศักดิ์ของตัวเองเขาเรียกว่ามีทิฐิมานะสูง เป็นคนชอบอิสระ เป็นคนที่ถือว่าดื้อถือดีคนหนึ่ง คำว่าดื้อถือดีนี่ก็คือแปลว่าคิดอะไรจะทำอะไรมักจะเอาตามที่ความคิดของตัวเองปักธงตั้งธงไว้นะคะ มักจะไม่ค่อยยอมเปลี่ยนแปลงอะไรง่ายๆ การที่ดาวอาทิตย์เนี่ยเขาอ่านว่าทายศทายศักดิ์นะคะ เมื่อ ดาวอาทิตย์ไปกุมลัคนาเจ้าชะตาก็เลยออกแนวที่ว่ารักเกียรติรักชื่อเสียงตัวเองมากสักหน่อย ก็จะไม่ยอมให้ตัวเองเสื่อมเกียรติเสียเกียรติง่ายๆ แล้วในทางทักษะก็ยังเป็นสีอีกก็แสดงให้เห็นว่าท่านผู้นี้เป็นคนที่มีสง่าราศีดีนะคะ มักเป็นที่นิยมยกย่องของคนที่พบเห็น เจ้าเรือนกระดุมพระก็คือดาวศุกร์ ดาวศุกร์ในราศีจักรได้ตำแหน่งเกษตร ในนวางได้ตำแหน่งประ แล้วอย่างนี้เราจะอ่านการเงินอย่างไรดี อันที่สองมีดาวพุธเป็นดาวมนตรีตามทักษา ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนตนุรักษ์เป็นเจ้าเรือนกัมมะ เมื่อไปอยู่ที่การเงินแบบนี้อ่านว่าตานุรักษ์ไปอยู่กระดุมพระแปลว่าเป็นคนที่ห่วงใยเรื่องของฐานะการเงินกลัวจนกลัวไม่มีเงินใช้กลัวเงินไม่พอใช้จะเป็นคนคิดในเรื่องของเงินทองอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เมื่อเรื่องเงินไปอยู่ที่ ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเกษตรแล้วในนวางเขาก็ได้ตำแหน่งประอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องไปดูดาวที่เขาเด่นด้วย อันดับแรกไปดูที่เรื่องเงินก่อนนะคะ การเงินเมื่อเป็นเกษตรอย่างเงี้ยก็แปลว่าเจ้าชะตาเป็นคนหาเงินหาทองคล่องนะคะ แต่ทีนี้จำนวนที่ได้มาเยอะไหม เมื่อในนวางเขาได้เป็นตำแหน่งประเราก็ต้องบอกว่าน้อยนะคะ เพราะว่าประนี่แปลว่าเสื่อม เสื่อมนี่แปลว่าลดลงนั่นเองนะคะ ก็แปลว่าเจ้าชะตาจะทำมาหาได้ในลักษณะแบบลดลงอย่างเงี้ย หรือเงินทองที่เก็บไว้อยู่เนี่ย เก็บไว้ได้มากๆเข้าอนาคตมีเกณฑ์ที่จะร่อยหรอลงนั่นเองนะคะ ก็คือเก็บไม่ได้ตามเป้าหมายที่เจ้าชะตาวางแผนไว้ ดาวพุธล่ะ เมื่อดาวพุธเขาเป็นประในนวางอีกนะคะ ดังนั้นก็แปลว่าเจ้าชะตาเก็บเงินเก็บทองมักจะไม่ค่อยอยู่ หรือเอาไปลงทุนให้ระมัดระวังในการลงทุนไว้นะคะ อาจจะมีเกณฑ์ขาดทุนได้ง่ายๆ ดังนั้นเรื่องทรัพย์สินเงินทองของเจ้าชะตาที่เจ้าชะตาเป็นห่วงเป็นใยอยู่เนี้ย เพราะว่าอาจจะหมุนไม่ทันหรือหาไม่พออย่างเงี้ยทำให้เจ้าชะตามีปัญหาสะดุดในเรื่องของการเงินอยู่บ่อยครั้ง ดาวศุกร์ยังเป็นเดชด้วยเมื่อไปอยู่กระดุมพระปกติเจ้าชะตาก็ถือว่าเป็นคนที่คนอื่นให้ความเกรงอกเกรงใจนั่นเองนะคะ เจ้าเรือนสหัชชะคือดาวอังคารในราศีจักรได้ตำแหน่งนิจแปลว่าอ่อนในระวังเป็นเกษตรดังนั้น คนที่เจ้าชะตาติดต่ออยู่หรือมิตรสหายหรือพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน ดาวอังคารไปอยู่ลาภะก็แปลว่ามีโอกาสที่จะได้ทรัพย์สินมรดกร่วมกับพี่น้อง หรือพี่น้องช่วยชี้ช่องทางให้เจ้าชะตาหาเงินหาทองได้ง่ายๆ หรือเพราะว่าการงานที่เจ้าชะตาทำอยู่นั้นจะต้องได้ติดต่อผู้คน การติดต่อคนอื่นนั้นทำให้เจ้าชะตามีโอกาสได้ทรัพย์สินเงินทองมาจากการชี้ช่อง หรือมี connection นะคะ สามารถที่จะทำมาหากินได้ด้วยการรู้จักคนอื่นเยอะๆ หรือการติดต่อการประสานงานกับคนอื่นก็เพราะว่าการได้ติดต่อผู้อื่นทำให้เจ้าชะตามีทรัพย์สินเงินทองนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือข้อดี ก็หมายความว่าเจ้าชะตาจะเป็นคนอยู่นิ่งเฉยไม่ได้นั่นแหละนะคะ จะไม่ออกนอกบ้านเลยอยู่ในบ้านนั้นก็จะไม่มีตังค์แต่พอออกนอกบ้านคุยกับคนโน้นคนนี้ คนนั้นคนนี้ก็บอกช่องทางก็แปลว่าเพื่อนฝูงหรือมิตรสหายของเจ้าชะตามีเกณฑ์สูงที่เจ้าชะตาจะ เป็นบ่อเกิดรายได้ ดวงแบบนี้ก็เลยต้องรู้จักเพื่อนเยอะๆไว้นั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นฐานกำลังในการหาเงินหาทองนะ ดาวอังคารเป็นอุตสาหะ อุตสาหะแปลว่าความเพียรความพยายาม ในนวางจักได้ตำแหน่งเกษตรอย่างเงี้ยแปลว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่มีพละกำลังดี เป็นคนที่ขยันขันแข็ง เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ มีกำลังใจดี เป็นคนกล้าบ้าบินนั่นเองนะคะ ต่อไปไปดูที่เจ้าเรือนพันธุ พันธุแปลว่าความมั่นคง แปลว่าพี่น้อง แปลว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ เจ้าเรือนพันธุคือดาวพฤหัสเมื่อไปอยู่วินาศดวงนี้มาอีกแล้วประมาณว่า ถ้าพฤหัส มาจากคำว่าพันธุหรือไม่ใช่ดาวพฤหัสก็ได้นะคะป้าเต้อาจจะพูดเพี้ยนไป เจ้าเรือนพันธุหรือเจ้าเรือนสุภะถ้าไปอยู่ในเรือนอริมรณะวินาศส่วนใหญ่เจ้าชะตามักจะไม่ได้อยู่ในถิ่นกำเนิดหรือไม่ได้เกิดที่นี่ไปโตที่อื่นเขาอ่านกันอย่างเงี้ยนะคะ ก็แปลว่าเจ้าชะตามักจะได้สัญจรอยู่บ่อยๆนั่นเอง ไม่ค่อยได้อยู่กับถิ่นเกิดเท่าไหร่ต้องเดินทางตลอด เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาจึงมีเกณฑ์ที่ เดินทางบ่อยเพื่อการทำงานนะคะ เจ้าเรือนปุตตะคือดาวเสาร์ไปอยู่วินาศอันดับแรกเราต้องอ่านว่าไม่ก่อนนะ ไม่มีลูกหรือมีน้อยนั่นเอง ดาวเสาร์ในราศีจักรได้ตำแหน่งประในนวางได้ตำแหน่งราชาโชค ก็มีคุณภาพสูงดังนั้นถ้าเกิดว่าเจ้าชะตามีลูกก็ถือว่าเป็นอภิชาติบุตรแต่เจ้าชะตาจะไม่ได้เลี้ยงเองหรือมีน้อย หรือมีบุตรยากมีบุตรขึ้นมาแล้วเขาก็ไม่ได้อยู่ด้วย หรือ ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคำว่าไม่ค่อยได้อยู่ใกล้ชิดกันนั่นเอง อย่างไรก็ตามบางตำราก็ถือว่าเป็นลูกครึ่งไปอย่างเงี้ยเป็นต้น เมื่อเจ้าเรือนปุตตะปุตตะไม่ได้หมายถึงลูกอย่างเดียวหมายถึงชื่อเสียงความนิยม ความเป็นที่น่าเชื่อถือ เมื่อชื่อเสียงไปอยู่ตรงคำว่าวินาศก็แปลว่าเจ้าชะตา มีเกณฑ์จะมีชื่อเสียงเมื่อไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดน หรือถ้าอยู่กับที่เมื่อไหร่ก็มีโอกาสเสียชื่อได้ง่าย เสียเครดิตได้ง่ายอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ หรือเกี่ยวกับเรื่องดาวเสาร์ดาวเสาร์ก็เอาไว้ทำนายเรื่องของกระดูก ก็แปลว่าเจ้าชะตาเมื่อสูงวัยขึ้นมาก็อาจจะมีปัญหาเรื่องกระดูก เช่นหลังค่อมอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ หรือมี ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับภายในร่างกายอาจจะต้องรักษาโรคภัยเกี่ยวกับกระดูก หรือถ้าหมายถึงผู้ใหญ่ที่สูงวัยนะคะ ถ้าเขาเจ็บป่วยอยู่ก็มีสิทธิ์ที่จะป่วยนาน ป่วยติดเตียงอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ต่อไปไปดูที่อริแปลว่าโรคภัยไข้เจ็บ เมื่ออริไปอยู่วินาศเขาเรียกว่าเป็นดวงกินศัตรู หรือถ้าอริไปอยู่มรณะก็เรียกว่าเป็นดวงกินศัตรู มีอุปสรรคมีปัญหามักจะหมดไปได้ง่าย ๆ หรือเจ้าชะตาจะทำงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับการเข้าไปช่วยแก้ไปปัญหา เมื่อหมด ปัญหาช่วยได้แล้วก็ทำให้ปัญหานั้นหมดสิ้นไป พอปัญหานั้นหมดสิ้นไปก็ทำให้เจ้าชะตามีงานทำต่ออย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ คนที่ในลักษณะอริอยู่วินาศแบบนี้ก็จะมีอาชีพที่เกี่ยวข้องเช่น คุณหมอคุณพยาบาล ช่าง หรือประกันภัยหรืองานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคำว่า ทดสอบทดลองนักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ได้หมดนะคะ DIY อะไรต่างๆ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ความว่า DIY ก็คืออะไรพวกงานซ่อมงานแซมนั่นแหละนะคะ ทีนี้เมื่ออริแปลว่าปัญหาเขาสามารถแก้ไขปัญหาได้นะคะ โรงพยาบาล โรคภัยไข้เจ็บ อู่ซ่อมรถ หรือเกี่ยวกับพวก งาน ไฟแนนซ์ต่างๆ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ สินเชื่อต่างๆ อย่างเงี้ยเป็นต้น หรือถ้าเจ้าชะตามีหนี้มีสินก็ถือว่าหมดได้เร็วอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดมีโรคภัยไข้เจ็บก็จะเป็นเกี่ยวกับความว่าภูมิแพ้ต่างๆ พอเป็นขึ้นมาแล้วก็รักษาหาย เจ้าเรือนปัตตานีคือดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนพันธุด้วยเมื่อไปอยู่ที่วินาศก็แปลว่าเจ้าชะตามีโอกาสจะแต่งงานช้าแต่งงานยากหรือไม่มี หรือได้แต่งงานกับคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา ดาวพฤหัสในนวางได้ตำแหน่งอุด ถ้าเกิดว่าการเรียนเขียนอ่านของเจ้าชะตาเขาก็ต้องดูที่ดาวพฤหัสนี่แหละ ปัญญาของเจ้าชะตาให้ดูที่พฤหัสเมื่อเขาได้ตำแหน่งดีในนวางก็แปลว่าเจ้าชะตาเรียนเก่ง แต่ทีนี้เมื่อเขาไปอยู่วินาศใช่ไหมคะ วินาศนี่แปลว่าทางไกล แปลว่า สิ่งลี้ลับ หรืออยู่เบื้องหลัง เราก็เอาความหมายของการ ศึกษาการเรียนนี่เข้าไปเกี่ยวข้องปรากฏว่าดาวเสาร์ที่เป็นเจ้าเรือนปุตตะไปอยู่วินาศถ้าในสมัยเรียนเจ้าชะตาอาจจะได้ไปเรียนไกลต้องไปอยู่หอพักหรือพอถึงวัยจะแต่งงานก็ปรากฏว่าแฟนของเจ้าชะตาก็ แต่งงานช้าหรืออยู่ด้วยกันแล้วเลิกล้างกันอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะก็แปลว่าความสัมพันธ์ฉันความรักของเจ้าชะตากับแฟนนั้นไม่ค่อยจะราบรื่นเท่าไหร่นั่นเองเจ้าเรือนมรณะคือดาวอังคารเมื่อไปอยู่ลาภะให้แสดงให้เห็นว่าเจ้าชะตาข้อที่1มรณะถ้าแปลว่าตายความตายไปอยู่ที่ลาภะ อ่านว่าอะไรแปลว่าเจ้าชะตามีโอกาสจะได้มรดกหรือแปลว่าเจ้าชะตามีโอกาสจะสูญเสียเสียหายในเรื่องของเงินเก็บเงินสะสมแล้วแกเก็บไว้ไม่อยู่อาจจะมีเกณฑ์สั่นคลอนได้ง่ายดึงออกมาใช้อย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินของเจ้าชะตาก็เลยเข้าไปสู่คำว่าหาเรื่องให้ตัวเองมีรายจ่ายเพื่อจะได้เงินเก็บในอนาคตอะไรบ้างที่เป็นรายจ่ายในปัจจุบันเช่นผ่อน รถผ่อนบ้านผ่อนประกันภัย ผ่อนเงินเก็บอย่างเงี้ยเป็นต้นผ่อนเงินเก็บผ่อนยังไงก็เอาไปเก็บสมมติว่าเราอยากจะมีเงิน3ล้านใช่ไหมคะเราก็เอาเงินไปเก็บในธนาคารทุกเดือนทุกเดือนแบบเก็บลืมอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าผ่อนเงินเก็บนะคะ ถ้าเกิดในเรื่องของความสูญเสียความเสียหายนะคะก็แปลว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์ที่จะจ่ายเงินออกไปง่ายแต่ถ้าเกิดแปลว่ามรดกนะคะเพราะว่าตรงมรณะแปลว่ามรดกได้ด้วยมีโอกาสได้มรดกมาจากความตายก็แปลว่าต้องรอให้เจ้าของมรดกตายก่อนถึงจะได้มานะคะสุภาแปลว่าความสุขภายในบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัยตั้งเป้าหมายในชีวิตหรือสิ่งที่เจ้าชะตาอยากจะให้มันสำเร็จหรือความฝันของเจ้าชะตาอยากจะไปถึงเนี่ยก็คือเรื่องการเก็บเงินนั่นเองเพราะฉะนั้นเจ้าชะตาก็ไปวางแผนเอานะคะ กัมมะก็คือเรื่องของการงานดาวพุธเมื่อดาวพุธไปอยู่ที่กระดุมพระแปลว่าเจ้าชะตามีโอกาสได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับการบริการข้อมูลเพราะว่ามีดาวจันทร์ไปอยู่นะหรือเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดการสื่อสารเมื่อไปอยู่ที่กระดุมพระก็อาจจะหมายถึงต้องไปเป็นพนักงานเก็บเงินไปเป็นพนักงานขายหรือเป็นพนักงานทวงหนี้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ไปดูที่ การงานของเจ้าชะตาเจ้าจะถามว่ามั่นคงดีหรือไม่นะคะก็ต้องบอกว่าเจ้าชะตาเนี่ยเก็บเงินก็ถือว่ามีเกณฑ์อยากจะเก็บเงินแต่มันเก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่นั่นเองนะคะดาวจันทร์เป็นมูลละเมื่อไปอยู่การงานก็แปลว่างานของเจ้าชะตานั้นมักจะได้ทรัพย์สินเงินทองมาจากการเงินหรือมีโชคมีลาภมากกว่าหนึ่งอย่างมีผลประโยชน์มากกว่าหนึ่งอย่างมีรายได้เข้ามามากกว่าหนึ่งอย่างหรือมีเกณฑ์ที่จะได้ผลประโยชน์ผลกำไรจากธุรกิจการงานที่เจ้าชะตาทำอยู่อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปไปดูที่เจ้าเรือนวินาศนะ วินาศแปลว่าห่างไกล แปลว่าความสูญเสียความเสียหายหรือฉับพลันทันที ดาวพฤหัสเมื่อเป็นความคิดนะคะ ก็หมายถึงเจ้าชะตามีโอกาสที่จะ เป็นคนใจร้อนได้ง่าย ๆ ตัดสินใจเร็วโดยการขาดข้อมูล ข้อมูลมีอยู่เต็มร้อยเลย แต่เจ้าชะตาไม่นำมาใช้ทำให้ภายหลังกลายเป็นคนที่ กว่าจะรู้ตัวก็เหมือนตัดสินใจผิดตัดสินใจพลาดไปแล้ว เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาก็เลยกลายเป็นคนนักแก้ปัญหาที่ดี แต่ไม่ใช่นักป้องกันปัญหานะคะ ดาวพฤหัสยังหมายถึงการเรียนด้วยเมื่อไปอยู่วินาศอย่างเงี้ย จะบอกได้ไหมเจ้าชะตาไม่ได้เรียน เพราะว่าเมื่อวินาศแปลว่าไม่ใช่ไหมคะ เจ้าชะตาได้เรียนน้อยบอกได้ไหม ในเมื่อดาวพฤหัสเป็นอุดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นประนี่อาจจะเรียกว่าน้อย แต่พอเขาเป็นอุดในระหว่างก็คือตรงนี้นะคะ ดังนั้นก็แปลว่าเจ้าชะตามีโอกาสได้เรียนสูง แต่ว่ามีอุปสรรคทางด้านการเรียน เช่นไปเรียนที่ต่างถิ่นต่างแดน ต้องไปอยู่หอพักอย่างเงี้ยเป็นต้น ไปเรียนไกลๆ หรือไปอยู่ต่างประเทศเลยก็ได้อย่างเงี้ยเป็นต้น แล้วพฤหัสยังหมายถึงผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ดาวเสาร์ก็หมายถึงผู้ใหญ่แปลว่าเจ้าชะตากับผู้ใหญ่ในบ้านอาจจะไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกัน ดาวพฤหัสยังหมายถึงสิ่ง ที่เป็นมงคลด้วยนะคะ เมื่อดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ของใครอยู่ในเรือนที่เสียดาวใหญ่ๆ ขนาดใหญ่อยู่ในเรือนที่เสีย เช่นไปอยู่อริมรณะวินาศ ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีบุคลิกหน้าตาดี แล้วก็มักจะมีผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดู หรือได้โชคได้ลาภอะไรมาแบบฟุกๆ อย่างเงี้ยเป็นต้น เจ้าชะตาบอกว่าเจ้าชะตาเป็นคนฝันแม่นนะคะ ส่วนอย่างอื่นก็ให้ป้าเต้ทำนายให้ แต่บอกมาว่าเป็นคนฝันแม่นก็คงจะเกิดจาก ดาวพฤหัสนะคะ ที่ไปอยู่ในเรือนวินาศคู่กับดาวราหูนะคะ ดาวราหูนี่คือการคิดการวิเคราะห์นะคะ โดยเฉพาะศาสตร์ของเลขนี่เจ้าชะตาคงจะเก่งมากนั่นเองนะคะ อย่างไรก็ตามการที่ดาวเสาร์ไปอยู่ในเรือนที่เสียนะคะคำว่าเรือนที่เสียก็จะมีเขาเรียกว่าเรือนทุสถานภพนะคะศัพท์เทคนิคของหมอเขาอ่านอย่างนี้นะ แปลว่าไปอยู่อริหรือไปอยู่มรณะวินาศดาวขนาดใหญ่เมื่อไปอยู่ในเรือนที่เสียอย่างนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาโคจรไปอยู่ในเรือนที่ดีจะทำให้เกิดเสียหายในเรื่องนั้นๆ อย่างน้อยๆนะคะ ก็คือมันมีเรื่องดีเรื่องเสียแต่ส่วนใหญ่จะเสียหายมากกว่า เช่น ตอนนี้ไปอยู่มรณะก็ถือว่าดี แต่ปีที่แล้วตอนที่พฤหัสไปอยู่ตรงปัตตานีนะคะ เจ้าชะตาเขาคงจะได้ ถ้าไม่ได้ทะเลาะกับแฟน ก็แปลว่ามีเกณฑ์ที่แฟนจะเจ็บป่วยง่าย หรือญาติผู้ใหญ่จะเจ็บป่วยนั่นเองนะคะค่ะ แล้วก็ เมื่อดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ไปอยู่ในเรือนวินาศแบบนี้ ก็ให้ระมัดระวังโรคภัยไข้เจ็บอะไรที่มันเรื้อรังอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ แล้วก็การที่ดาวเสาร์ไปอยู่ในเรือนวินาศในเรือนอริมรณะจะทำให้เจ้าชะตาความอดทนลดลง ก็แปลว่าความอดทนที่ใช้สำหรับการสู้งานหนักการทำงานหนักหรืองานที่จะต้องใช้ระยะเวลาในการทำเช่นการนั่งสมาธิอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็แปลว่าเจ้าชะตาคงจะแบบนั่งสมาธิไม่ได้ แต่ก็คงจะต้องเดินจงกรมเอา อย่างเจ้าชะตาเป็นคนที่ดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนวินาศก็เลยจะกลายเป็นคนที่ต้องอยู่เบื้องหลังของคนอื่น ให้เป็นที่ปรึกษาของคนอื่นทำงานอยู่เบื้องหลังเพื่อดันให้เบื้องหน้าเขาเจริญเติบโต เช่นการคิดการวิเคราะห์ข้อมูล หรือเป็นคนที่ออกผลิตภัณฑ์ต่างๆ แต่ว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่ออกความคิดเห็นนั่นเองนะคะ ดังนั้นก็เลยมีโอกาสที่เจ้าชะตาจะได้ไปอยู่ในโซนของคำว่าที่ปรึกษาอย่างเงี้ย คนที่ทำงานอยู่เบื้องหลังต่างๆนะคะค่ะ อันนี้ก็คือเป็นดวงเดิม ปีนี้เจ้าชะตา ตกอายุจรไปตกปูมที่ดาวเสาร์นะคะ ดาวเสาร์เป็นดาวบริวาร ขอโทษค่ะ ใช่เป็นดาวบริวารจรนะคะ ถ้า ดาวบริวารตอนนี้เดินไปอยู่ที่ไหนไปอยู่อริ วินาศไปอยู่อริ แปลว่าเนี่ยแหละมาถึงแล้วความโชคดีนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ดาว ตัวขนาดใหญ่ดาวขนาดใหญ่เคยอยู่เรือนที่เสียจรไปอยู่เรือนที่เสียนะคะ ก็จะทำให้เจ้าชะตาโชคดีเขาเรียกว่า ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2566 ตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2569 แสดงว่าเป็นช่วงที่อยู่ในช่วงขาขึ้นของเจ้าชะตา ประกอบกับดาวพฤหัสเป็นอุดในนวางแล้วตอนตั้งแต่วันที่ 19 เมษายนถึงวันที่ 30 เมษายนไปอยู่ที่มรณะ เมื่อดาวสองดวงไปอยู่ในเรือนที่เสียแบบนี้นะคะ ก็โดยเฉพาะช่วงระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 19 เมษายนถึง 19 เมษายนปี 66 นะคะ จนถึงวันที่ 17 ตุลาปี 67 ช่วงเวลานั้นน่ะประกอบกับทั้งดาวเสาร์ดาวพฤหัสดาวราหูจรไปตกในเรือนที่เสียทุกดวง แปลว่าเป็นช่วงเวลาที่เจ้าชะตานี้ดวงดีอยู่ในช่วงขาขึ้นเอามากๆเลยนั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าดาวพฤหัสจรไปอยู่สุภะจะเป็นอย่างไรบ้าง ดาวเคย อยู่ในเรือนที่เสียเมื่อจรไปอยู่ในเรือนที่ดี ก็แปลว่าความวินาศก็จะติดตัวเขาไปคำว่าวินาศก็แปลว่าห่างไกลเดินทาง ก็เลยมีโอกาสสูงที่เจ้าชะตาจะได้เดินทางไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ หรือเดินทางไกลเพื่อ ไม่ได้อยู่ที่บ้านนั่นเองนะคะ หรือย้ายบ้านก็ได้นะ เพราะว่าเดิมเป็นเจ้าเรือนพันธุเมื่อไปอยู่วินาศแต่ว่าตอนนี้ไปอยู่สุภะนะคะ เจ้าชะตาก็เลยมีโอกาสสูงที่จะไม่ได้อยู่ในถิ่นของตัวเอง ถ้าจะถามว่าไปอยู่ที่ไหนไกลไหม ดาววินาศส่วนใหญ่ก็แปลว่าต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศนั่นเอง ช่วงตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาปี 67 ถึงวันที่ 13 พฤษภาปี 68 ก็เลยเป็นช่วงเวลาที่เจ้าชะตาจะมีโอกาสได้เดินทางไกลนั่นเอง ดาวราหูเดิมเคยอยู่วินาศเดิมเขาได้ตำแหน่ง จุลจักรนะคะ เมื่อไปอยู่ในเรือนปัตตานีตั้งแต่วันที่ 17 ตุลามาแล้ว เจ้าชะตากับแฟนก็เลยมีเกณฑ์สูงมากที่จะหงุดหงิดง้องแง้งใส่กันอย่างเงี้ยเป็นต้น หรือแปลว่าเจ้าชะตาถ้า กับแฟนนั้นก็มีเกณฑ์จะทะเลาะกันได้ง่ายๆนั่นเอง เพราะว่าดาวราหูเขาเป็นดาวแห่งความหงุดหงิดแล้วเขาก็มาจากคำว่าอริด้วยนะคะ ดังนั้นก็แปลว่าอาจจะมีปัญหากันตั้งแต่วันที่ดาวราหูย้ายมาก็คือวันที่ 17 ตุลาปี 67 นะคะ ยาวไปจนถึงวันที่ 15 พฤษภาปี 68 เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในช่วงนี้มีเกณฑ์สูงที่เจ้าชะตากับคู่มีปัญหากันได้ง่ายๆนั่นเองนะคะค่ะในช่วงนี้ระหว่างดาวเสาร์กับดาวอังคารโคจรไปเจอกันอยู่ตรงเรือนอลิอลิแปลว่าสุขภาพหรือปัญหานะคะ หรือเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์ก็แปลว่าเจ้าชะตามีโอกาสจะได้ซ่อมแซมรถยนต์บ้านที่อยู่ที่อาศัย ช่วงนี้ดาวพุธจรไปเจอดาวราหูเขาเรียกว่าเมื่อดาวพุธมา กับดาวราหู ดาวราหูไปอยู่ปัตตานีปกติจะแปลว่าความมีเสน่ห์สูง ช่วงนี้เจ้าชะตาก็เลยมีโอกาสที่จะได้พบได้เจอเพศตรงข้ามที่อยู่นอกบ้านอย่างเงี้ยเป็นต้นถ้าแต่งงานแล้วให้ระมัดระวังจะมีคนมาใช้เล่ห์ใช้เหลี่ยมเขาเรียกว่ามีสาวๆมาหลอกอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ อยู่ในช่วงนี้ โดยเฉพาะหลังวันที่ 2 เมษายนตอนที่ดาวศุกร์ย้ายมาเจอดาวราหูเขาเป็นคู่โชคคู่ลาภคู่ง่ายๆ คู่สะดวกคู่สบาย ดังนั้นก็แปลว่าถ้าเจ้าชะตาจะมีนอกมีในในช่วงนี้มันแปลว่าคู่สะดวกสบายเนาะก็เลยจะทำให้เจ้าชะตามีปัญหากับแฟนได้เหมือนกันนะคะ มีโอกาสจะได้ทะเลาะกับแฟนได้ง่าย ๆ แต่หลังจากวันที่ 27 เมษายนดาวพุธก็จะย้ายออก เพราะฉะนั้นช่วงที่คุณระมัดระวังว่าจะโดนหลอกลวงเนี้ยก็อยู่ในช่วงที่นี้ไปจนถึง 27 เดือนเมษายนนั่นเองนะคะค่ะ แล้วก็ช่วงที่มีโชคมีลาภนะคะ ก็คือในระหว่างเดือนมีนา ถึงในระหว่างเดือนมีนาจนถึงเดือนพฤษภานั่นเองประมาณ 3 เดือนนี้ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภไว้บ้างนะคะเผื่อเจ้าชะตาจะถูกหวยรวยเบอร์นั่นเองค่ะสำหรับดวงนี้ป้าเต้ก็ขอดูให้เป็นตัวอย่างเพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้ากลับมาพบกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ